โครงการในครั้งนี้นะครับมาจากโครงการยุทธศาสตร์ราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับโดยโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้กับพื้นที่ดังกล่าวครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็เกี่ยวกับการวัดเกี่ยวกับรายได้ เอาทุนทางด้านวัฒนธรรมที่เขามีอยู่ หรือว่าทุนทางสังคมที่เขามีอยู่นะครับมาแปลสภาพเพื่อที่จะทำให้เกิดมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเรามองว่าพื้นที่ตรงนี้มีศักยภาพค่อนข้างสูง ซึ่งก็เอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับพื้นที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่ค่อนข้างจะโดดเด่น โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงอาศัยอยู่นะครับแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยก็ใช้พื้นที่ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นตรงนี้เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวครับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับมีความสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นการเอาทุนชุมชนเนี่ยมาใช้ในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันทำให้คนในชุมชนเนี่ยมารวมตัวกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้าน โดยอาชีพหลักของคนที่เนี่ยนะครับเขาทำอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้นเวลาว่างของเขาเนี่ยนะครับเมื่อถ้าเขาเอาต้นทุนตรงนี้มายกระดับเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะสร้างจุดเด่นให้กับชุมชน แล้วก็รวมถึงแปรมูลค่านะครับของทุนที่มีอยู่เนี่ยทำให้เสริมสร้างรายได้ แล้วก็อาชีพของเขาส่วนหนึ่งด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตได้ส่วนหนึ่งครับเราเองก็พยายามที่จะเอาตัวเทคโนโลยีไปปรับใช้กับชุมชน เพราะว่ากลุ่มที่มาทำผลิตภัณฑ์กับเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสูงวัยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีทักษะการใช้เทคโนโลยี การส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีนะครับเรื่องของพวกเขาเรียกว่าพื้นฐานเลยก็คือ Facebook หรือว่า TikTok อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราในฐานะที่เข้าไปยกระดับแล้วเนี่ยเราก็จะต้องส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะมีการในเรื่องของการสร้างเพจแล้วก็อบรมการใช้เพจนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำ TikTok ทีนี้เนี่ยนะครับหลักการสำคัญของเราก็คือเราจะใช้ผู้สืบทอดทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนหรือว่าลูกหลานคนในชุมชนเนี่ยนะครับมาเป็นตัวขับเคลื่อนดูแลในส่วนของการยกระดับการใช้เทคโนโลยีตรงนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่ามันมีการต่อยอดทางด้านวัฒนธรรมเกิดขึ้น กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่สร้างผลิตภัณฑ์ แต่กลุ่มผู้สืบทอดวัฒนธรรมรุ่นเยาวชนก็ได้เรียนรู้การสืบทอดวัฒนธรรมการทำผลิตภัณฑ์ผ้าจากปราชญ์ชุมชนนะครับแล้วอีกสำคัญก็คือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะเชื่อมร้อยกัน แล้วก็มันก็จะทำให้เห็นถึงต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแล้วก็ผลลัพธ์ของโครงการในครั้งนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ เราได้รับการประสานจากอาจารย์ว่าจะมีโครงการมาส่งเสริมอาชีพในชุมชนของเราเรายินดีนะคะ และดีใจที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเล็งเห็นความสำคัญของชุมชนเรา และก็มาสร้างรายได้เพิ่มโอกาสให้กับชุมชน และนำผลิตภัณฑ์นำวิทยากรมาฝึกสอน ให้กับชุมชนที่มาเพิ่มรายได้ สร้างอาชีพให้ชุมชนมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่กระเป๋าธรรมดาที่เคยทำอยู่ แต่ตอนนี้มามีลวดลายต่างๆ ทางชุมชนก็ยินดีและอยากให้มีโอกาสดีๆเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่าดอนคาเป็นชนชาติพันธุ์ลาวเวียง ลาวเวียงเนี่ยเป็นเชื้อสายมาจากเวียงจันทร์แล้วก็จะเป็นหญ้าคา หญ้าคาเนี่ยทางลาวเวียงนะอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ เพราะว่ามีหญ้าคาก็เลยใช้หญ้าคาตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของลาวเวียงเรานะคะ ลั่นทมก็เหมือนว่าเป็นชาติพันธุ์ลาวเวียงใช้ดอกลั่นทมนะคะ ตอนเด็กประดับหูทัดหูหรืออะไรลักษณะแบบนี้ถ้ามีกิจกรรมมีงานประเพณีนะคะ
อาจารย์จากราชภัฏการเขาก็จะมาจะส่งเสริมเพิ่มเติมให้คือทำกล่องผลิตภัณฑ์ให้ เราก็จะได้เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เรา พออาจารย์บอกจะมาก็จากที่เรารวมกลุ่มกันอยู่แล้ว เราก็เลยรวมกลุ่มกันทำเลยค่ะ มาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน มาทำมาปักกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นหน้าเป็นตาของดอนคาได้ตอนนี้ เพราะว่าเวลามีใครมาหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาเป็นของฝันของฝากได้เลยถ้าลวดลายอยู่บนกระเป๋าย่ามกระเป๋าผ้านี่ก็คือ แต่ละคนก็คือแล้วแต่คิดกันออกมาว่าใครอยากทำลายไหนดอกไหน แล้วเราจะใส่สีอะไร เราก็ทำกันเองเลยค่ะ คือทุกลายถ้าทั้ง100ลูกก็คือไม่ซ้ำกันสักลูกเลยก็คือทำแต่ละคนแต่ละลายแต่ละสีไปเลย ไม่ได้ใช้จักรนะคะ เราใช้มือทำกันทั้งหมดเลย
ยินดีค่ะที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีของชาวลาวเวียงบ้านดอนคา การปักลวดลายบนผืนผ้าก็มีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณผ้านะคะก็จะเป็นที่ทอกันอยู่ในหมู่บ้าน ก็คือจะเป็นกลุ่มอาชีพที่เขาถักทอกันตามโบราณโบราณที่ปู่ย่าตายายสอนกันมา แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ก็จะเป็นปักลวดลายที่นำสมัยมากขึ้น
คือดีใจที่ได้เข้ามาในกลุ่มตรงนี้ ได้มีความรู้ ได้พัฒนาฝีมือเจ้าของ อาจารย์มาสอนก็มีความรู้ขึ้นแล้วก็พาให้เฮามีความตั้งใจอยากเฮ็ดอีหยังมากมาย กระเป๋าย่ามก็ได้ปักดอกไม้ ได้มีการพัฒนาฝีมือ โดยที่ว่าบางครั้งดอกบางดอกที่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเขาจะปักแบบใดก็มีอาจารย์สอนเพื่อให้เฮารู้ว่าเฮาได้ปักดอกไม้
ทีแรกก็คือเป็นคนตัดตามรูปแบบที่สร้างมาถ้ามาเป็นไปได้ก็อยากให้คนในกลุ่มได้ซอยกันเฮ็ดออกมาทำนองเนี่ยใจเพราะว่าอาจารย์กับบอกว่ามีรูปแบบยังไม่เห็นแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ยังมาซึ่งมันกลายเป็นการส่งเสริมให้พวกเขาได้เห็นได้กระตุ้นกันว่าพวกเขาเห็นอยู่แล้วก็คือต้องให้ดีขึ้นไปอีกอย่างแต่ก็คือว่าต่อไปก็จะพยายามพัฒนารูปแบบให้มันทันสมัยให้ตามตลาดที่ต้องการบอกว่าถ้าอาจารย์มีแบบยังใดที่จะแนะนำก็ยินดีรับและอยากศึกษาอยากรับไว้ยังแต่อยากเบิ่งงานหลายๆอย่างที่เขาพัฒนาไปไกลกว่านี้เราเขาจะได้ไปตามเขาทุกคนจะได้มีงานเฮ็ดกันทุกๆคนจังซี่คือจะได้เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ของพวกเขาลาวเวียงนำจังซี่อยากมีตลาดอยากให้เขารับรู้ว่าลาวเวียงดอนคาเฮ็ดแบบนี้ได้เป็นแบบเนี้ยคือดีใจพอมี ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีการแพ็กเกจมาใส่ให้อย่างดีใจ
ถือได้ว่าเป็นโอกาสของพี่น้องชาวลาวเวียงบ้านดอนคานะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็คือทีมวิจัยเนี่ยมาจากหลาย ๆ หน่วยงาน แต่ของราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ยก็คือจะมาในรูปแบบของแพ็กเกจคือพร้อมจำหน่าย แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ได้แบบพร้อมพรั่งพร้อมพลูอะไรขนาดนี้ อันนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ชาวลาวเวียงจะได้นำเสนอลวดลายบนผืนผ้าของชาวลาวเวียงนำสู่ตลาดหรือว่าสู่สากลต่อไปค่ะ
อยากมาให้มาค่ะถ้ามีอย่างใหม่ๆก็จะให้อาจารย์นำมาอีกนะคือให้มีกลุ่มแปลกๆใหม่ๆอาจารย์ก็แนะนำมาถ้าลาวเวียงเขาเฮ็ดได้หรือพร้อมจะไปร่วมกลุ่มกันได้ก็ดีใจก็อยากให้มีเข้ามาอีก
ทุกคนอยากทำทุกคนมีความสุขที่ได้ทำพอเราทำใช้กันเองแล้วมีคนเห็นคนทักว่ามันสวยนะมันได้นะเขาก็จะแนะนำกันมาว่าไปเอาที่กลุ่มสิที่กลุ่มมีขายนะซึ่งทุกใบก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนไปว่าเขาคนนี้คนนี้ทำนะคนนี้คนนี้ทำนะมันจะสวยออกมาคนละอย่าง
ภูมิใจค่ะภูมิใจและดีใจและอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ในชุมชนอีกยังไงต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาและชุมชนของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึกดีค่ะมีความภูมิใจที่ว่าเราทำอะไรเมื่อก่อนเราไม่ได้คิดจะทำตัวนี้แต่พออาจารย์มาส่งเสริมเราก็คิดเท่านี้เราก็คิดออกแล้วว่าเราจะทำยังไงเราจะไปต่อยังไงได้อีกเมื่อก่อนเราก็แค่ทำใช้กันเองเล็กๆน้อยๆไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำเป็นสินค้าที่เราจะขายได้แต่พออาจารย์เข้ามาสนับสนุนตรงนี้มาทำกล่องมาทำแพ็กเกจให้เราใหม่เนี้ยเหมือนกับเรามีกำลังใจที่เราจะทำอะไรขึ้นมาใหม่ๆเพื่อจะขายได้อีกเพื่อจะรวมกลุ่มกันขายให้เป็น รายได้เพิ่ม
ต้องบอกว่าภูมิใจมากก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมได้รับคำแนะนำจากแม่แม่ป้าป้าหรือว่าพี่ๆที่เขามีความคิดมีไอเดีย ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นลาวเวียงไว้ค่ะ
ภูมิใจค่ะที่ว่าอาจารย์ราชภัฏกาญจนบุรีมีให้มาเฮ็ดผลิตภัณฑ์ของตำบลดอนคาแล้วก็เกี่ยวกับชุมชนบ้านดอนคาวิถีชีวิตบ้านดอนคาเอาลายปักแล้วลายคลิปมาเฮ็ดกระเป๋าขอบคุณหลายๆหลายๆเด้อที่มาเฮ็ดให้เกี่ยวกับชุมชนบ้านดอนคาให้บ้านอื่นเพิ่นรู้จักค่ะ
โอ้ยดีใจมากดีใจสุดๆเลยที่อาจารย์มาแล้วก็มาเข้าในกลุ่มตรงนี้ดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะก็ดีใจว่าที่ได้มาเข้ามาร่วมได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ขอบคุณคนเลยที่ว่าสักน้ำเข้ามาเป็นส่วนร่วมในโครงการนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีความภาคภูมิใจที่ว่ามีส่วนมาร่วมตรงนี้แล้วก็ยังที่ว่าได้สืบทอดนำวัฒนธรรมของเก่าๆสิ่งที่ว่าของเก่าที่ปู่ย่าตายายเฮ็ดมาเผยแพร่ตรงนี้ภูมิใจหลายค่ะเฮาก็มีความสุขในงานตรงนี้คือว่ามันเป็นจริงว่าที่งานที่เฮาสอบอยู่แล้วมีหน่วยงานมาซอยตรงนี้อยู่คือว่าจะเผยแพร่ต่อไป
ภูมิใจอยู่แต่บางทีกับในการกับภูมิใจว่าเพราะมันเป็นรูปแบบนี้เราเฮ็ดแบบนี้ได้เขาก็ไม่เฮ็ดแบบนี้ได้กันว่า ก็อยากให้หลายๆคนหรือว่านอกๆพื้นที่ที่ว่าบ่ฮู้จักลาวเวียงก็อยากให้ฮู้จักลาวเวียงว่าเฮามีรูปแบบใดที่ว่าใช้ได้ อหย่างนั้นได้ก็อยากจะนำเสนอเขาก็ให้อาจารย์เอาไปนำเสนอให้แน่ว่าทางใดที่มันขายได้ที่มันเป็นรายได้ของพวกเขาก็ดีใจอะจ้ะ
กลุ่มวิถีเวียงนะคะ มีผลิตภัณฑ์กระเป๋า กระเป๋าย่าม กระเป๋าผ้า กระเป๋าถือ กระเป๋าขิดนะคะ เราทำทุกใบนะคะ เราทำด้วยมือทำด้วยใจค่ะ